ค่ะก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะติ๊กก็จะมาล้างเตารีดไอน้ำให้เพื่อนๆดูนะคะก็ปกติอะค่ะเตารีดพอถึงเวลามันก็ต้องล้างเนาะเป็นเตารีดไอน้ำมันจะมีโคลนไหลออกมาตามช่องเนี้ยค่ะทำให้เตารีดเราสกปรกแล้วพอถึงเวลาที่เรารีดลงไปในผ้าแล้วอะค่ะ ผ้าเรามันก็จะเปื้อนนะคะเดี๋ยวนี้ติ๊กจะทำให้ดูนะนี่ติ๊กก็จะเตรียมภาชนะที่เป็นพลาสติกนะคะแล้วก็ใส่น้ำมาประมาณครึ่งถังแล้วก็ตอนนี้น้ำเป็นน้ำสะอาดนะคะแล้วเราก็เปิดไฟที่เตารีดไว้นะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งเราก็ทำแบบนี้ค่ะเราลองทำแบบนี้ก่อนก็ได้เนี่ย มันก็จะมี โอ้ไม่ได้ มองเห็นไหมมองเห็นไหม
อีกแล้วอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ
โอ้ยลืมไอ้น้ำมันแรงอ่ะ ทุกทีเลยเป็นอย่างเงี้ยโอเคไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวติ๊กทำให้ดูลืมไปเพราะว่าไอ้น้ำมันจะพ่นไปที่กล้องแล้วกล้องมันจะมองไม่เห็นนะคะแล้วก็ทำแบบนี้ก่อน ตอนนี้ค่ะน้ำก็เริ่มขุ่นแล้ว ตอนนี้ เราก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่า โคลนที่เตารีดมันจะค่อยๆหมดไปนะคะ นะคะ น้ำมันก็จะขุ่นแบบนี้ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะสะอาด ตอนนี้ก็เริ่มจะสะอาดแล้วค่ะเพราะว่ามันไม่มีโคลนออกมาแล้วเพราะนี่ติ๊กกำลังเป็นรอบที่2ละ รอบแรกก็คือน้ำมันจะสกปรกกว่านี้อันนี้เป็นรอบที่2นะคะเปลี่ยนน้ำไปรอบหนึ่ง พอเตารีดสะอาดแล้วค่ะเราก็สามารถที่จะเอาไปรีดผ้าได้เหมือนเดิมตามปกตินะคะ โอเคตอนนี้สะอาดแล้วเพราะว่าไม่มีโคลนออกมาแล้ว โอเคดีขึ้นดีขึ้น โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวติ๊กก็จะเอา น้ำไปทิ้งนะคะ เสร็จปุ๊บอะค่ะ เราก็จะเอาผ้าคีริ้วมาเช็ด ให้มันแห้งให้หน้าเตารีดมันแห้งเสร็จปุ๊บเราก็รีดได้ปกตินะคะ เพราะว่ามันไม่เปื้อนอะไรแล้วโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ